สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ป้านายนำรถมาเช็คที่ศูนย์บริการฟอร์ดนะคะ ก็มีรถสวยๆมาให้ชม นี่เป็นห้องนั่งรอของลูกค้า Hi.
Hi, what's your name?
Mm.
Oh no. Hi, Nina. Have you been through Ford courtesy service before?
Uh, you come to service.
Yes.
This is good.
Oh, yes. Did you take a look at your vehicle out here?
Yes, okay.
We got the new vehicle out here.
Thank you, sir.
You're welcome. Don't be afraid.
Yes. มีห้องนั่งเล่นแล้วก็มีกาแฟบริการ กาแฟช็อกโกแลตร้อน รถไฟด้วย นี่เขาชื่อว่า Contessa Potato นะ Chalet จี ที ห้าร้อย โอ้ ขอบบาร์โคตรสวยเลยนะคะนี่ คงจะวิ่งแรงมากเลยนะเนี่ย ดูข้างในไหมคะเขาเขาจะมีไฟตรงนี้นะ ถ้าถ้ามืดอ่ะ เอออาจจะมีรูปม้ามัสแตงอยู่ข้างล่าง เป็นเป็นโลโก้ของเขา ลองนั่งดูไหมแรงนะเนี่ย นี่เป็นในมัสแตงรุ่นใหม่ ไม่เอี่ยมแกะกล่อง ราคาไม่ต้องถาม <laughs> สวยนะ นี่เป็นโชว์รูมที่เมืองพอคาเทโลรัฐไอดาโฮนะคะ สวยมากเลย นี่แพ้ นี่เป็นรถเก่า อันนี้คงเอามาโชว์ ไม่ทราบว่าขายไหมเนี่ย ไม่มีแล้วเขาเอามาโชว์เฉย เอฟ วัน ตอนนี้เขาทำ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว หนึ่งเก้าสี่เก้า ว้าว อายุมากกว่าป้านาย หนึ่งเก้าสี่เก้า อันนี้ก็ Mustang ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สปอร์ตสวย นี่เจอ หนึ่งเก้าสองแปด Ford Model Sport Coupe อ๋อ เป็น เป็นตัวอย่างของ ของ Ford Sport Coupe ปี หนึ่งเก้าสองแปด ก็บอกห้ามแตะเลยนะ ห้ามจับ โคตรสวยเลยอะนะ ลุงฟอร์ดนี่สุดยอดจริงนะเนี่ย สร้างรถมา ครั้งแรกที่เขาทำ บริษัททำรถสร้างรถขึ้นมานี่นะ เขาขายให้ใครก่อนรู้ไหม เขาขายให้พนักงานของเขา ทุกคนในราคาที่ถูกนะ คือเขาบอกว่าการที่เราจะเป็น จะแนะนำรถดีๆให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะต้องใช้ก่อน จะต้องมีใช้ เพราะฉะนั้น พนักงานเขาจะมีรถฟอร์ดใช้กันในราคาถูกก่อน แล้วก็เอาไปเป็นในพรีเซนเตอร์ไปแนะนำให้กับลูกค้าได้ อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ดีนะคะว่าการที่เราจะเอาไปเอาอะไรไปขายใครเนี่ย เราจะต้องใช้ตัวนั้น ใช้สินค้าตัวนั้น ลุงฟอร์ดเขาสุดยอด แล้วก็รักษาไว้ได้ดีมากนะ นี่ของออริโซนา ทะเบียนออริโซนาหนึ่งเก้าสองแปด Mystic Vision ขนลุก <laughs> สวยมาก นี่อีกคันหนึ่ง นี่เป็นรถปิกอัพ รถกระบะ หรือที่นี่เขาเรียกเรียก truck truck ก็รถบรรทุก บรรทุกเล็ก สังเกตดูที่อเมริกาเนี่ยนะ ที่ทำงานออฟฟิศหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีธงชาติของเขาติดอยู่ทุกที่เลยนะคะ แม้กระทั่งบ้านคนน่ะ บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเขาก็ติดธงตลอดไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรหรือไม่ไม่มีเทศกาล ติดหมด เขาแบบเขาชาตินิยมมากๆ เนี่ยตัวสีแดงนี้ ชื่อ Demon ที สองศูนย์หนึ่ง ปีหนึ่งเก้าสี่เก้า ก็เอามา บางทีนะรถเก่าพวกนี้เขาก็เก็บได้มาจากที่ลูกค้าเอารถเก่ามาเทิร์นเป็นรถใหม่ เขาก็จะเก็บรักษาไว้อย่างดี กลายเป็นรถคลาสสิกที่ราคาแพงมาก สมัยนั้นน่ะเมื่อปีหนึ่งเก้าสองแปดเนี่ยเขาซื้อราคาไม่กี่ร้อยเหรียญนะคะสองร้อยกว่าเหรียญ คันโน้นก็เหมือนกัน ก็ไม่แพง ตอนนี้มหามูลค่ามหาศาล ก็ เจ้าหมีเห็นไหม หมียังถือธงเลย We appreciate you <laughs> เขาบอกเขาเขาชื่นชมเขาชอบเรา ตรงที่คงเป็นโต๊ะทำงานของเซลล์ เซลล์ก็จะออกไปเจอลูกค้าข้างนอก ตรงนี้เป็นศูนย์บริการ ก็จะมีรถโชว์อยู่ข้างนอกนะคะที่ข้างนอกนั่นก็คือรถขาย วันนี้ป้านายกับลุงก็เอารถมาเช็ค เพราะว่าเที่ยวเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ นาน ได้เวลาเช็ค ที่นี่เขามีแคมเปญแบบว่า ตอนซื้อรถใหม่อ่ะเขามีให้ให้ซื้อแพ็กเกจเขาแถมให้ให้บริการบริการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เอ่อ service ทุกอย่าง ฟรีตลอดชีวิต ตลอดชีวิตของคนถ้ายังใช้คันนี้อยู่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนรถคันใหม่ก็ไม่ไม่รับรอง เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันได้ไหมเนี่ย No. This way. Oh, yes. นี่รถจอดนะ Early American Ford อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเหมือนคันสีแดงที่อยู่ข้างในนะคะ Early เป็นรุ่น Connecticut Early American อ๋อเนี่ย เอฟ วัน เหมือนกันเหมือนกับคันสีแดง คันนี้โชว์ค่ะคงนี้คันนี้คงไม่ได้ขาย แต่พวกนี้ขาย โชว์รูมรถที่นี่นะ เขาจะเอาโชว์ไว้ข้างนอกแล้วก็ไม่กลัวไม่กลัวแดดไม่กลัวฝน <laughs> ตากแดดตากฝนไว้อย่างนี้ นี่ก็รถใหม่ City Auto Deal บางบางคันก็จะเป็นของที่เขาเอามา turn นะคะ เหมือนบ้านเราเอาคันเก่ามา turn คันใหม่ นี่บรองโก้สวยๆออฟโรด นี่ก็ Ford Mustang ห้าจุดศูนย์ สวยนะ ป้านายก็ชอบ Mustang มันแรง รถสปอร์ต นี่มารีวิวนี่ไม่ได้สตังค์นะคะ แต่ว่าชอบดูอะค่ะ ป้านายชอบดูรถสวยๆ อ่า นี่สีแดงเห็นไหม Mustang แล้วก็จะมีโลโก้เป็นรูปม้าแบบนี้ สวยนะ ห้าจุดศูนย์เหมือนกัน เอารุ่นเดียวกัน มันสีขาว อันนี้สีแดง นี่เขา เขาเจาะ เจาะตรงนี้เขา เท่ากับว่าให้ ให้ลมมันระบายอากาศดีอะค่ะ มันเป็นเทอร์โบ วิ่งแบบสะบัดช่อ รถนี่มือสองนะ ถ้าพวก Mustang พวกนี้มือสองก็ราคาอยู่ที่ประมาณ บางรุ่นก็ เขาเรียก ยี่สิบ ยี่สิบกว่าพันขึ้นไป ยี่สิบกว่าพันดอลลาร์ ดูอันนี้สิ อันนี้ไม่ได้บอกราคา ก็ตกราคาประมาณ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นเหรียญนะคะ ถ้าใหม่ๆก็หกหมื่นเหรียญ หกหมื่นดอลลาร์ ถ้าเรา ถ้าเราอยากเล่นรถพวกนี้ไม่ต้องซื้อมือหนึ่งหรอก แพง ซื้อรถมือสอง อันนี้เป็นรถ นี่เป็นทรัค เป็นรถปิกอัพใช้งาน นี่จะแรงมาก เครื่อง นี่เห็นไหม อันเนี้ย เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะ ไอ้คันแรกเลยนะ เพิ่งจะ เอฟ วัน เอฟ หนึ่ง นี่สวย บรรทุกลาก เยอะแยะค่ะ ข้างโน้นอ่ะ เขาก็จอดทิ้งไว้เงี้ยค่ะ ตากแดดตากฝนตากลม เดี๋ยวสโนว์ลงก็สโนว์เต็ม ศูนย์บริการดีมาก เราต้องจองคิวเหมือนกันนะคะ เหมือนบ้านเรา เราจะไปตรวจเช็ครถ เราก็ต้องจองคิวก่อน ไปดูคันโน้นสิจอดข้างหน้าสวย โชว์รูมที่นี่มีรถเก่าโชว์สวย ว้าว นี่สิ คันนี้ไม่น่าจะเป็นของฟอร์ดนะ น่าจะเป็นดอช โอ้ใช่จริงๆ เป็นรถดอช เอส อาร์ ที เขาเอามา turn เอามา เอามาขาย เพื่อมาดาวคันใหม่ของฟอร์ดออกไป นี่ดูบรอนซ์โก ฟอร์ดเหมือนกัน นี่ก็เป็นรถคลาสสิก โฟร์วีล เต็มเลยค่ะ เยอะ คนที่นี่นะ ส่วนใหญ่นะ ถ้าเขาใช้รถนะ เขาจะใช้นานนะ เขาไม่ ไม่เหมือนบ้านเรา พอผ่อน ผ่อนเสร็จปุ๊บ มีรุ่นใหม่มา เราก็จะเปลี่ยนกันใช่ไหม ที่นี่จะใช้จนกว่าว่า เออ เครื่องมันไม่ค่อยดีละ ไม่แรงละ เก่าละ อย่างน้อยก็เป็นสิบปี แล้วก็จะเปลี่ยน เหมือนคุณลุง ลุงใช้ ซื้อมาตั้งแต่ปีหนึ่งสี่มั้ง สองพันสิบสี่ ลุงก็เพิ่งมาเปลี่ยนปีนี้ เพราะมันสิบกว่าปีทั้งนี้รถยังใหม่ยังนี่ แต่ว่ารถอะ สิบปีแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนอะไรเยอะใช่ไหม บังเอิญเขามีแบบรุ่นใหม่มาอย่างเงี้ย รถของลุงเขาก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ทั้งคัน ฉลาดมาก แบบมีหุ่นยนต์กำกับ อ่า อย่างสมมุติว่าเราขับรถเวลากลางคืนเงี้ย ไฟมัน ปกติเราก็จะใช้ไฟไฟใหญ่ธรรมดาใช่ไหม พอพอเราไปทางไอ้ที่มืด เราขับไปทางป่าที่มัน ไม่มีรถอะไรสวนเนี่ยเขาก็จะขึ้นไฟสูงให้เราโดยอัตโนมัติ ไฟสูงขึ้นเองเราไม่ต้องไปกดเลย อพอเสร็จ พอมีรถสวนมาเขาก็จะลง มาเป็นไฟใหญ่ธรรมดาอัตโนมัติแบบ สุดยอดเลย <laughs> แล้วเสร็จแล้วเวลาขับอ่ะเราไม่ต้องจับพวงมาลัยก็ได้ ก็ กด ตั้งไว้ตั้งว่าให้ขับ ความเร็วเท่าไหร่ หกสิบไมล์ต่อชั่วโมงหรือเจ็ดสิบไมล์ต่อชั่วโมงตามที่เขากำหนดไว้แล้วก็กำหนดเงี้ยเขาก็ไปตามเลนแบบนั้นแต่ว่าต้องเป็นทางตรงหน่อยนะ ถ้าแบบคดเคี้ยวขรุขระอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ทำงานไม่ได้ เขาก็จะทำงานตามถนนใหญ่ ขับทางไกลอะไรเงี้ย ช่วยช่วยประหยัด ประหยัดแรงไม่เครียด ก็สั่งงานได้ สั่งให้เปิดวิทยุ สั่งให้เปิดแผนที่ ฉันจะไปตรงนั้นตรงนี้นะเขาก็ปึ๊บขึ้นหน้าจอให้ ก็ก็ใช้ตัว Siri นั่นแหละ Siri นั่นแหละ น้อง Siri ก็จะเป็นคนบอกว่าอ๋อสมมุติว่าเราเราจะไป ศูนย์การค้าตรงนั้นนะ เขาก็จะถามว่าอ๋อที่อยู่ตรงเลขที่นั้นใช่ไหมใช่ไหมจะถามเรา ถ้าเราตอบว่าเออใช่ตรงนั้นเขาก็จะ ทำแผนที่ให้ไปเลย ถ้าเราบอกไม่ใช่เขาก็จะเลือกตัวใหม่มาให้ เขาเลือกตัวใหม่มาให้พอเราโอเคเขาก็จะใส่แผนที่ให้เราว่าเออไปตรงนี้นะ ไปทางนี้ ในคันนี้ก็สวย ของคุณลุงกำลัง service เข้าไป service เขาก็รออยู่ เนี่ยเจ้ามัสแตงเยอะแยะเลยเนี่ย อันนี้ชื่อ King Rush ของคุณลุง Platinum เดินดูรถสนุกสนุกนะนี่ก็มัสแตง ตอนนี้เห็นฟอร์ดมัสแตงเขาทำรถไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็น electric แต่ว่า สี่ประตูไม่ได้สองประตูแบบนี้ อันนี้นี่อ๋อนี่ไงนี่สี่ประตู น่าจะใช่ตัวเนี้ยไฟฟ้าเดี๋ยวดูข้างหน้า อ๋อใช่ค่ะ เนี่ย นี่นี่รถคันนี้ใช้ไฟฟ้า Ford Mustang คือปกติ Mustang จะมีสองประตู แต่ถ้าเป็นรุ่นไฟฟ้าแล้วเขาจะมีสี่ประตูแบบนี้ แต่ป้านายว่ามันไม่สวยนะ <laughs> มันสู้สองประตูไม่ได้สวยกว่า ก็เดินเล่นดูนะ นี่ขนาดได้คิวแรกนะเนี่ย ก็รอนะ สำหรับรถฟอร์ดนี่มันก็จะเหมาะกับสภาพดินฟ้าอากาศที่อเมริกาที่ มีหนาวมี snow ลงอะไรเงี้ย แล้วเครื่องก็จะ เอ่อใช้เหมาะสำหรับใช้ในประเทศหนาว แต่ถ้าเราเอาไปใช้บ้านเรานะ แต่ก่อนน่ะเขายังไม่ปรับ ก็ความร้อนก็จะขึ้น อย่างพวก บี เอ็ม พวก Ford พวก Chevrolet เนี่ยความร้อนจะขึ้น แต่เดี๋ยวนี้เขาปรับแล้วค่ะ อ่ารถพวกนี้พอส่งไปทางเอเชียเรา เขาก็จะทำให้ อ่าไม่มีความร้อนไม่ขึ้น ให้มันเหมาะกับสภาพอากาศที่เราร้อนอยู่แล้ว เยอะแยะเลยดูสิ ก็คงเหมือนบ้านเราอะที่ว่า ถ้าใครส่งไม่ไหว ก็เอามาคืน คล้ายๆกับว่าเป็นรถยึดนั่นแหละ <laughs> พูดให้เพราะหน่อยก็เอามาคืน ไม่เอาแล้วนะ พวกนี้เป็นยี่ห้ออื่นที่เขาเอามาเทิร์น ที่นี่คนนิยมใช้ฟอร์ดกันเยอะ Ford Ranger นะเห็นไหม บ้านเราก็มีมี Ford Ranger เยอะ แรง สวยไหม four wheel นี่คือ Ford Ranger นี่คงลูกค้าเอามา service มาบริการ นี่ก็ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ F หนึ่งห้าศูนย์ แต่ละรุ่น ก็จะ option ไม่เหมือนกัน นี่มีเชฟโรเลต นี่สปอร์ต เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ รถรถใหญ่นั่งสบายนะคะ ปลอดภัย พอนั่งรถใหญ่ไปไหนบ่อยๆนะไม่อยากนั่งรถเล็กละ เพราะว่ารถเล็กอะมันเหมือนเป็นสังกะสีเนาะ เนี่ยพอเล่นรถใหญ่แล้วสนุก ปลอดภัย <laughs> นี่เจ้าที่ตัวเล็ก ไทเทเนียม เฟสต้าเออรุ่นนี้เหมือนของป้านายตัวเล็กสีขาว อันนี้ใช้ในเมืองดีนะคะ แต่อย่าออกต่างจังหวัด เครื่องร้อนเหมือนกัน สวัสดีค่ะป้านายรายงานจากศูนย์ บริการฟอร์ด เมืองพอกคาเทเลอร์ประเทศเอ่อรัฐไอดาโฮประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์ กดแชร์ป้านายพาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวพาเที่ยวไหนเดี๋ยวจะ เอ่อพาเพื่อนๆไป ขอให้มีความสุข สนุกกับการทำงานการท่องเที่ยวทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ